ครับผมน้องเด่นร้านเด่นเกษตรครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการ วิธี ป้องกันกระรอกเทคนิคดีๆมา ให้พี่ๆได้ไปเอาไปปรับใช้กันนะครับผม อ่าทุเรียนที่สวนทุเรียนที่มันอยู่แบบ เล็กเข้าไป นี่ครับเราก็จะใช้ผ้า ผ้ายางนะครับผ้ายางหนา เป็นผ้ายางแบบปูบ่อนะครับผ้ายางหนา หนาหนาประมาณหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใช้ผ้ายางตัวเนี้ยมาพันพันรอบต้นนะครับ พันรอบต้นประมาณนี้เลยนะครับ อ่าไม่ให้กระรอกมันปีนขึ้นได้นะครับ แต่นี่ก็คือในกรณีเราก็ต้องดูนะครับว่ากิ่ง กิ่งอ่า กิ่ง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 ทุเรียนเนี่ยจะไม่ไปอยู่ใกล้กับต้นไม้อื่น นะครับต้นไม้อื่นด้านข้างเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ อ่านะฮะ แต่นี้กระรอกเยอะมากครับ ซื้อมาใหม่นะครับ นี่ครับเทคนิค ทำที่กันกระรอกนะครับ ไม่ให้มันขึ้นได้ตัวเล็กเอาผ้าเทปพันข้างล่างดิ พันข้างล่าง อ่ามันจะเรียบๆนะครับคือกระรอกเนี่ย มันไม่เหมือนตุ๊กแกหรือไม่เหมือนจิ้งจกตีนมันไม่ได้เป็นแบบตีนแบบเกาะแล้วมันติดนะครับแต่มันจะใช้เล็บเกาะนะครับเพราะนั้นแล้วพยางที่หนาๆแล้วลื่นๆเนี่ยมันเกาะไม่เข้านะครับ มันก็ปีนขึ้นไม่ได้นะครับ อ่าโอเคประมาณนี้ ครับผม อ่า พอแล้วพอแล้วเปลืองผ้าเทปกู เออโอเค อ่ะกดไลค์หน่อยดิโซ่กดไลค์ กดไลค์โอเค